สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้ผมขอส่งท้ายสงกรานต์กับท่านด้วยเพลง เฉือนหัวใจจาก Chromonica ของผมนะครับขอเชิญรับฟังครับ ครับที่จบไปก็เพลง เฉือนหัวใจนะครับ ก็ขอส่งท้ายสงกรานต์แก่ท่านด้วยเพลงนี้นะครับโอกาสหน้าพบกับผมใหม่ครับจากราชันนะครับ